ป่าเขาสู่หม้อยา เถาวัลย์เปรียงมีถิ่นฐานที่ไหน จากป่าเขาสู่หม้อยา เถาวัลย์เปรียงมีถิ่นฐานอยู่ที่ไหน เป็นสมุนไพรใกล้ตัว เป็นสมุนไพรของไทยแท้ๆ เพราะเราสามารถพบเจอเถาวัลย์เปรียงนะคะ ได้ทุกภาคทุกจังหวัดของประเทศไทยเลยค่ะ พืชชนิดนี้นะคะ มักจะขึ้นเองตามชายป่าที่รกร้าง หรือบริเวณริมรั้วบ้านเราก็สามารถที่จะขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครนะคะที่ไปเดินป่าอาจจะเคยพบเจอเถาวัลย์เปรียงโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ เถาวัลย์เปรียงนะคะ เป็นไม้เถาเนื้อแข็งค่ะ โดยหมอไทยส่วนใหญ่นะคะ มักจะนิยมเอาบริเวณเถาแก่มาใช้ เพราะว่ามีสรรพคุณในเรื่องของการคลายเส้น แก้ปวดกล้ามเนื้อ แก้กระษัยค่ะ ถือว่าเถาวัลย์เปรียงนะคะ เป็นหนึ่งในสมุนไพรบ้านๆที่เรามักจะนำมาใช้กัน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ เรามักจะนิยมนำมาใช้กัน เรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรที่รอให้คนรุ่นใหม่กลับมาทำความรู้จักอีกครั้งค่ะ ลองกลับไปสังเกตตามรั้วบ้านหรือว่าชายป่าใกล้ชุมชนกันดูนะคะ บางทีของดีอาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่ทุกๆคนคิดก็ได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ